สวัสดีค่ะ อาจารย์เก๋พุทธชาดค่ะ มีคำถามถามมาว่า Mentimeter ทำอะไรได้บ้าง นอกจาก Word Cloud นะคะ ก็ครั้งที่แล้วทำวิดีโอเรื่อง Word Cloud ไป ครั้งนี้จะมาให้ดูอีกนะคะว่าสามารถทำอย่างอื่นก็ได้ด้วยนะคะ เช่น การทำโพลนะคะ ในส่วนของการทำโพลค่ะ เราก็จะต้องไปที่ประเภทของคำถามก่อนนะคะ ถ้าเราทำ word cloud เราก็ไป เอ บี ซี word cloud นี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะทำโพลสำรวจว่าอะไรเป็นอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม เนี่ยค่ะ เราไปที่ ranking พอเราไปที่ ranking เลือกประเภทเรียบร้อยแล้ว ก็ระบบก็จะมาที่หน้า content นะคะ เราก็ลบคำว่า ranking ออกไป แล้วก็ใส่คำถามที่เราอยากจะถามนะคะ เช่น Who do you spend the most time with นะ เราจะสอนเรื่อง free time นะคะ เราก็จะทำโพลสำรวจว่าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่กับใครใช่ไหมคะ ทีนี้ใน item เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเขียนได้ว่าเป็น family ไหม หรือเป็น friends ไหมนะ หรือเป็น other นะคะอาจจะเป็นคนอื่นนะคะเอาแค่สามลำดับก็พอใช่ไหมคะ แล้วก็ลำดับหนึ่ง สอง สามเนี่ย มันจะเรียงแบบนี้ไว้ก่อน เสร็จแล้วพอมีคนตอบเข้ามา ก็จะสลับที่นะคะ เช่น ถ้า friend เยอะก็จะไปเป็นอันดับหนึ่ง หรือว่า family เยอะก็จะไปเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ อยากให้มันใหญ่ขึ้น เราก็กดให้มันใหญ่ได้ หรือว่าทำให้มัน balance เล็กลงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้ด้วยนะคะ โดยการอัปโหลดลงไปก็ได้ หรือว่าใช้รูปภาพจาก Image Library ก็ได้นะคะ เขามีรูปภาพอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นภาพ GIF เนาะ ซึ่งถ้าเน็ตเราไม่แรงเนี่ย GIF มันอาจจะไม่สะดวกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Image Library เนี่ย ก็รูปภาพธรรมดามันก็ใช้หน่วยความจำเราไม่เยอะนะคะ แล้วก็รูปที่อยากได้ก็คือ people เพราะว่ามันจะเข้ากันกับเนื้อเรื่องว่าคุณใช้เวลาว่างส่วนใหญ่กับใครใช่ไหมคะ โอเค เลือกเป็นรูปนี้แล้วก็เซฟได้ รูปภาพก็จะไปปรากฏนะคะ ในสไลด์ที่เราจะทำโพล โอเค รูปภาพก็จะไปอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าเราเลือกแบบให้ไปอยู่ข้างหลังนะคะ ไปอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราให้มันมันจะมี layout ก็คือเราเลือกได้ว่าอยากจะให้ไปอยู่ไหน ไม่มีเลยก็ได้ หรือว่ามาอยู่ด้านข้าง หรือเป็นพื้นหลังนะอยู่ด้านซ้าย หรือจะมาอยู่ด้านขวา หรือเป็นแถบเล็กๆอยู่ฝั่งซ้าย เป็นแถบเล็กๆอยู่ฝั่งขวานะคะอ่ะซึ่งจะเลือกแบบนี้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วเราอยากจะโชว์ image ไหม เราอยากจะปิดโหวตหรือยัง หรือว่าเราจะปิดคำว่า go to mentimeter กับ press S to show นะคะ instruction คือคำสั่งด้านบนกับด้านล่างเนี่ยอยากจะปิดไหมนะคะ ถ้าอยากจะปิดก็กดปิด อันนี้คือเปิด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 หมดเลยนะคะ ให้ดูรูปภาพ แล้วก็พอเราได้แผ่นสไลด์ที่เราต้องการให้ผู้เรียนหรือว่าผู้ที่มาอบรมกับเรา โอเค แล้วก็เราก็กดแชร์ได้ค่ะ กดแชร์เราก็ copy link ไปวางตามห้องเรียนหรือตามที่ต่างๆที่เราส่งให้ผู้เรียนใช่ไหมคะ แล้วเอาไปแปะ copy link แล้วเอาไปแปะไว้ใน Google Meet ก็ได้ใน Google Classroom ใน ไลน์ ในที่ไหนก็ได้ที่เราสื่อสารกับผู้เรียนของเรานะคะ หรือจะเป็นแบบ คิว อาร์ Code ก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าผู้เรียนเราไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องมือครบครันหลายอันนะคะ ไม่ได้มี พี ซี ไม่ได้มีแล็ปท็อป iPad แล้วก็มีมือถือไปด้วยนะคะ ก็ใช้เป็นแบบลิงก์จะดีกว่าง่ายกว่าสำหรับผู้เรียนค่ะ โอเค พอเราส่งไปเรียบร้อยเขาก็จะเข้ามาตอบนะคะ เขาจะมาตอบของเขาแหละว่า who do you spend the most time with เขาจะมาตอบหนึ่งคนก็จะมาตอบนะคะ family อีกหนึ่งคนก็อาจจะมาตอบ other อีกหนึ่งคนก็อาจจะมาตอบ friend อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาที่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนที่มีผู้เรียนเข้ามาตอบเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแผ่นนี้ใช่ไหมคะที่เห็นนะคะ ก็จะมีคนตอบเข้ามาแล้วก็จะเป็นอันดับหนึ่ง Family นะเราทำโพลแล้ว Family เป็นอันดับหนึ่งนะ Friend อันดับสองแล้ว Other เป็นอันดับสามเราก็ไปสาสามารถเวลาเราสอนเขาเนี่ยเราก็ถามว่า Other นี่คือใครบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด result มาดูก็ได้ หรือ reset result เวลาเรา reset ปั๊บมันก็จะกลายเป็นหน้าเปล่าๆให้เรานะคะ พอเรา reset มันก็จะไม่เป็น Family เป็นที่หนึ่ง Friend เป็นที่สองอ่า reset ให้ดูเลยค่ะ ก็เตรียมให้ห้องถัดไปตอบได้นะคะ เป็นเปล่าๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ